Abandoned mining town and Burke.
กดอะไรไม่ต้องดูอ่ะอ๋อไอ้
เอ็ก
ครับ
เตรียมอะไรบ้างนะ
เอ็ก
first first aid ที่โบสถ์ใช่ปะ
เออ
อ่า
ใช่ใช่
เออ อืม
ไปเช็คตรงนี้ ไปดูอะไรเยอะละคุณจำได้หมดละ เดี๋ยวเอากุญแจเลยปะ
ยังยังแป๊บนึงหาหาน้ำมันก่อน
กุญแจอยู่ กุญแจกุญกุญกุญแจอยู่ตรงกูจำได้ที่มันเล่นเปียโนอ่ะ
อืม
ยังเข้าโบสถ์ไม่ได้อยู่ดีอ่ะจนกว่าจะไปเอากุญแจอ่ะ
ไม่จริงไหนไรสี
เจอไม้ขีดละ
ไม่จริงเลยด้วย
จะได้ระเบียร์
ใช่ใช่
เอาเอาสรุปเอาไว้ในโบสถ์เลยใช่ปะของทุกอย่าง
เอาไว้หน้าโบสถ์เลย
เออ
หน้าโบสถ์ดีกว่ามั้งไว้ในโบสถ์ใกล้ไปเปล่า
เออ
เปิดประตูทุกอย่างให้เคลียร์ให้พร้อม
ไปฟาร์มน้ำมัน อืม
มีอ่ะ เก็บมาเยอะละ เหมือง
อืม โหมี
ไป
first aid ด้วยอืม
เอาไฟแช็กเฮียหาไม่ขีดไฟ
อืม นี่ไง
เออ
ไอ้นี่เอาน้ำมันมาฟาร์มหมดแล้วใช่ไหม นี่ไงไอ้นี่มันเอาน้ำมันมาฟาร์มเต็มเลยเนี่ย
มันวางไว้ตรงไหน
หน้าประตูหน้าประตูโบสถ์อะ
ดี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  เป็นงานดีกว่า
งานไหน
งานนอก
อืม
งานเอ็น
อืม อืม
เอ้าเหมือง
มันขึ้นทาง มันขึ้นทางบ่อน้ำได้ที่หนึ่งแล้วก็ตรงตรงเหมือนได้ที่หนึ่งใช่ปะทางขึ้นอ่ะ
อ่ะฮะใช่ใช่
จำไม่ผิดอ่ะ
เดี๋ยวเดียวแล้วกัน ไอ้สี่เรากับแบงค์มันลืมไปแล้วไงแบงค์คงลืมเราไปแล้วอะแยกเลย
อืม บนนั้นมี first aid
อ๋อมันฟาร์มไว้ตรงนี้ใช่ปะ
อ่ะฮะ
หน้าโบสถ์เลย
yes
อ้าวไอสัตว์ไอเหี้ยใครไปปลุกวะ คนไปปลุกเราอะ
ใช่เหรอ
ไปไปเข้าบ้านเข้าหลังที่มันมีเปียโนอะสัตว์ไฟดับ
อ้าว
อ้าว
ไปไปเปิดแล้วเหรอ
Look at this.
อ่าสกิลไฟเฮียใครไลฟ์ให้ดูได้บ้างเนี่ยแยก
Yes.
เลย
Over here.
นี่ไงหยิบกุญแจโบสถ์มาแล้ว
เหี้ยมัน
หยิบกุญแจบทมาแล้วอะ ทีนี้แหละกุญแจเกิดละได้เวลาแล้วทุกคน หากุญแจสัตว์
ไอ้นั่นแน่เลยไวเหลือเกิน
กลัวกูกลัวว่ามันจะแบบรีบอ่ะดูทรงแล้วน่าจะรีบอ่ะไอ้ทีเนี้ย น่าจะไปเปิดโบสถ์แล้วมั้ง
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
ใครเล่นกี่คนเนี่ย
สี่
เล่นกี่คน
คนสี่คน
เล่นไม่ชวนเสียใจว่ะ
เขามีเหรอ่ะ
ไม่มีอะเกมอะไรวะ
รีบอยไง ที่
<laughs> อะไร
ที่
เกมอะไรบีบอย
รี รีบอยรีบอยไม่ใช่บีบอยเฮีย
ก่อน ดู ดูผีเล่นบีบอย ตีบีบอยช็อกตายอะจำสแกร์ คิดจะจำสแกร์ด้วยบีบอยวะ
บ้านไหนอะ <laughs> ดี อ๋อมันต้องไปจุดไฟก่อนจุดไฟที่โบสถ์อ่ะ ถึงจะกุญแจจะเกิดอ่ะ
อยู่เนี่ย
จุดแล้วดินั่นไง
อ่า
ไอ้เหี้ยนั่นจุดแล้ว นะ
นี่ไงเสียงปืนดังลั่น
เกิดละ ไปลุย แจน่าจะเกิดแล้วแหละไฟติดละ
เฮ้ย วงสีแดง
ติดยัง บ้านหลังไหนติด
จิตละ
บ้านหลังไหนติดวงสีแดงอ่ะ
อ่า
ไม่รู้
ไม่ได้ไปเปิด
ในอำเภอ
นายอำเภอใช่ปะ
แล้วก็ร้านเหล้าก็เปิดร้านเหล้าก็ติด
เหมือนไม่ติดนะ อ่ะโรงแรม ได้โรงแรมมา โรงแรมติดปะ
บอกแล้วบีบอย
เอาที่นี่ติดอ่ะ ไอ อันนี้ที่ไหนวะ
บีบอยไง
นายอำเภออ่ะ
โรงแรมโรงแรมมันมีกุญแจโรงแรมใช่ไหมมีแค่สอง
เฮ้ยกูเอ้ยเหี้ยมันมามันมา
โอ้มันจะไม่ข้างก็ไม่เป็นไรหรอก
จะ
จุดไฟยัง
จุดแล้วจุดแล้ว
ออกมา
อันเนี้ย
จุดแล้ว
อันนายอำเภอมียัง กุญแจนายอำเภออ่ะ เดินจังเลยนะไอ้เหี้ย เหี้ยมันอยู่ข้างบน
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ไม่รู้
บนหรือล่างโอ้ล่าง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 
เฮียมาแล้ว
อืม
แล้วแม่งชอบยืนกลางไงไอ้เหี้ย
โดดโดด โดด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  โดดโดดโดด เจอกุญแจบ้างไหม
ป้อมเจอกุญแจที่ไหน กูเจอเจอแค่โรงแรมอ่ะ
กูมีกุญแจในอำเภอ
เอานี่ไงนี่ไงนายอำเภออ่ะมาดิ น่ะ
แป๊บนึงนะ
นายอำเภอสามารถบูชายันได้เลยนะถ้าไปอ่ะตอนเนี้ย
เอ่อ
สีแดงขึ้นแล้ว
ร้าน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 ข้าวร้านข้าวร้านข้าวมีนะวง
ลงเหล้า ได้ลงเหล้ามา
ไหนวะ คอกม้ากล่องอยู่ไหนวะ
มีอันนี้เปิดหนังสือยังเนี่ย
ยังยังเดี๋ยวเว็บหาคอกม้าก่อนเนี่ย
เอานี่ไง
ไม่ไม่กล่องคอกม้าอยู่ไหนวะ
โรงเหล้ามันเป็นยังไงวะ
นี่ร้านค้ากล่องร้านค้าอยู่นี่
เอ๊ะ อัน อันนี้อันนี้ถุงเงินนี่คืออะไรวะถุงเงินนี่คือ
ถุงเงินร้านค้าไง
ร้านอะไร
ร้านค้า
อันนี้โรงแรมนี่เจอละเจอโรงแรมละ
กูมีกุญแจคอกหมาแต่กูหาคอกม้าไม่เจอ
โรงแรมไฟไม่ติดว่ะ กูได้กูได้โรงเหล้ากับโรงแรมมา
กูหา กูหากล่องคอกม้าไม่เจอไอ้เหี้ย
คอกมาวะ
อืม
ในอำเภอนี่ไงไม่มาเหรอเอ้ยเจอเจออ๋อนี่ไง
นายอำเภอแม่งขึ้นอยู่ด้านข้างไอ้เหี้ย
เจอละ จุดไฟแล้วให้อันนี้ไงกูเจอโรงเหล้าละ สมุดอยู่ตรงไหนวะ
ใครมีร้านคลังบ้างอุ้ยกุญแจอะไรเนี่ย กุญแจร้านค้า
กูได้กุญแจคลังมาแล้ว
ได้โรงเหล้ามาแล้วนะ ไอ้บูชายันโรงเหล้ามาเรียบร้อยละ
เออ กูบูเชียนดาวแป๊บ
บูชายันเหล้าแล้วนะ
กูมีกุญแจคลัง
สวยบูชายันเหล้าละให้เอาไปเอาสมุดไปไว้ที่ไหน โบสถ์
ข้างในในโบสถ์เลยแล้วกัน
นี่สินะ
เออ
ไปหากล่องคอกม้ามาดิ
เฮ้ย เดี๋ยวแล้ว นี่ไง ได้ละบูชายันแล้วนะหนึ่งเล่ม
ครบ บูชายันหรือ บูชายันโบสถ์เอาให้ชัวร์
ก็บูชายันหนังสือไง
ที่ไหนที่ไหน
ใครยังไม่ถืออะ
ไอ้เชี่ยมันอยู่ในมันอยู่ในโบสถ์ผีอะ
ผีอะไรไอตัวครับไอตัวใหญ่อะนะ
มันไม่ทาง
เออกูจะกูจะขึ้นไปไอ้นี่ซะหน่อยเออ
ได้หนังสือเรืองแสงมาแล้วหนึ่งอัน
คอกม้า อืมกูหากล่องคอกม้าไม่เจอตอนเนี้ย
กูได้หนังสือ จริงเหรอ
เออ
พูดเล่น
กล่องมันอยู่ไหนวะ หาช่วยกูดิ
เอา
กล่องมันอยู่ตรงนี้นี่คอกม้าเนี่ย นี่ไงทำไมจะนี่ไงป้อม
ไหน โอ้นี่ไงไอ้เหี้ย
หาไม่เจอได้ไงวะ
ไม่ได้ส่องไงนี่ไงเอาไปบูชายัญดิโอ้ยังไม่ยังไม่ต้องหยิบยังไม่ต้องหยิบไว้นั่นแหละ
กูบูแล้วกูบูแล้ว
เหลือเหลือเหลืออะไรเพื่อนได้หรือยัง
ก็มันบูไม่ได้นี่เล่มเนี้ย
ไม่ไม่มันต้องได้สี่ดิ
เอามา ก็ใช่ไงเพื่อนยังไม่มี
เอ่อคลัง เออเออนี่ไงเพื่อนมันบอกคลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่ะ
อ่ะ
ที่ไหน
นี่ไงเอาไป
เอานี่ไง เฮ้ยเอาวะ
สาธุสาธุ <chuckles>
ครบว่ะ สวย ไอ้ที่นั่นเป็นงานอยู่คงไม่ทิ้งเราแหละ ไอ้ที่นั่นทิ้งเราเลยอ่ะไม่เห็นหัวเลยไอ้สัตว์
แจกูหมดละ โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ ไป
มาเอ้ยมันมาอยู่ตรงบ่อน้ำอยู่ตรงบ่อน้ำ ขึ้นอีกทาง
ไปไหนอะ
อืม อ๋อนี่ไง เนี่ย
อะไร
ไม่ไปอ่ะ
มันรออะไรอะเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงอะ
มันรอให้ครบไงแบงค์ไปไหนอ่ะ
แบงค์
อยู่โบสถ์ไงอยู่โบสถ์
อ๋อมันไปแล้ว
จุดจุดไอ้โอ้โหน้ำมันจุดให้แล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เพื่อนทำอะไรวะ
มันไม่รู้เปล่าว่าแบงค์ไปไหนอะ
อืม เปิดปิดไฟเล่นอยู่เนี่ย คืออะไร อุ้ย
เอาแบงค์รีบเหรอ
ใครมีกุญแจโรงแรมมาเปิดดิ โอ้มีกุญแจ
กูมีกุญแจโรงแรมอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้โรงแรมพาไปแล้ว
ไฟแดงเหรอหรืออะไร
ไม่
ทำไมทำไมรีบบูชายัญจังอะไข่
เพื่อนมันให้มาเปิดมั้ง
รออยู่แบบเอ้ยรออยู่โบสถ์นะจุดจุดไอ้นี่ให้ละ
มาดิมาเลย อืมอ่ะ
เอาไม่มีใครมาโบสถ์เลยอ่ะ
เพื่อนมันไปบูชายัญรอแล้วเนี่ยมามามาโรงแรมมาโรงแรม
อ๋อเหรอ
เออเร็ว
เฮ้ยใคร
เฮียโดนยิงว่ะ
ๆสงบแล้วสงบแล้ว
เอ้ามันทำอะไร
ส่องมันดิ
แรมเดี๋ยวหาก่อนกูลืม อ๋อเจอละ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาชั้นสองขึ้นมาชั้นสองเนี่ยเอ้ยไม่ต้องส่องมันอันนี้แล้ว
เหี้ย
นั่นเดี๋ยวรอลุงโบสถ์แล้วกัน
ไปเผาเลยก็ได้จะจะเผาเลยบ้านหรือไง
ไม่รอ
ไปชั้นสองชั้นสองสมุดอยู่ชั้นสองแบงค์
สัตว์เดี๋ยวกูจุ๊บมันก่อนเดี๋ยว เอ้ย
ชั้นสองห้อง
แบงค์เอาน้ำมันเข้าไปในโบสถ์หมดยัง
ห้องห้องไหน โอ้มีเพียบอะในโบสถ์อะ
มีแค่สี่อันเนี่ยนะเอ้ยห้าอัน
น้ำมันอะ
เอามาหมดยังอะ
เห็นวางกันเต็ม สมุดสมุดเดี๋ยว สมุดครับ
ใครจะเผา งั้นผมเผานะ
เอาเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนไปไหนวะ
เนี่ยเผาละ
เอาสมุดหาย
ป้อมมาเทน้ำมันดิมาเทน้ำมัน ให้ครบสามอันก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ย จะรีบบูกันทำไมเนี่ย
ป้อมมาเทดิเอา ให้ครบสี่อันไปเลย หรือว่าจะเอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ก่อนปะล่ะเอาแค่สามปะล่ะ
ไปก่อนก็ได้
มันจะได้ไม่มีพลังเยอะ เออแหละ
ไปไปไป
สามสี่ห้าหกเจ็ด น้ำมันอยู่ไหนอีกวะเนี่ย
เอ้าไม่เอาอะ
แล้ววันนี้ไอ้เบไอ้เคี้ยว
ฮะ
ข้างละ ไปวันนี้
เดี๋ยววะ
ไป ลงดิ
เหรอโอเค แล้วแกมีกุญแจอะไรบ้างอุ้ยเหี้ยอะไรมา
ไม่มี ไม่มีหมดแล้ว
ใครมาวะ
เอา ทำไมมาล้มอยู่เนี่ยเพื่อนเฮ้ยใครมี first aid บ้างอะ อุ้ยเหี้ยตกใจ
เอา
เพื่อนล้มหา first aid เร็ว
first aid อยู่ในไอเนี่ย
ร้านขายเสื้อผ้า
First aid อยู่ตรงข้างบนก็มี
เดี๋ยวเหี้ยหา first aid ก่อน อยู่ไหนวะ เอ้าเหี้ยเอาไปไว้ไหนหมด
ชุบชุบยังชุบยัง
อยู่ในไอเนี่ย
ยังยังยังหา first aid ก่อน
เอาเพื่อนไปไหนวะ
First aid อยู่ข้างบน เพื่อนอยู่ตรงนั้นไง
เหี้ยเพื่อนไปโดนล้มได้ไงวะ
เออ
มันจะบูชายันข้างล่างไงอุ้ย
โอ้โหวิ่งอย่างไวเลย
ใครบูชายันอ่ะแบงค์เหรอ
เอาสัตว์เอ้ย
แบงค์ชอบเล่น hard mode ก็ไม่บอก
อย่าเพิ่งรีบดิ เดี๋ยวมันพลังแข็งแกร่ง
ที่ร้านอะไรเนี่ย
เอากูกูอยู่ในรกว่ะ
โหเหี้ยพลังมันแรงกล้าเลย
เอา
เหี้ย
โอ้โหเพื่อนวิ่งอย่างไวเลย
เฮ้ย
โอ้มันร้องไห้ทำไมแถวนี้
ฉายไฟ
แป๊บนึงหา first aid ให้ก่อนไม่มีเลยเหี้ยแถวนี้
สัตว์มีแต่ตรงโบสถ์อ่ะ
เพื่อนไปเอา first aid อยู่ หรือเปล่า
อยู่ไหนวะ
โอ้โห โอ้โหหา first aid ไม่เจอเลย
เฮ้ยยังเยอะ
มันข้างมาแล้ว
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เหี้ยเพื่อนไม่ชุบกูวางกล่องไว้ตรงหน้ากู คืออะไรเนี่ย
ไปแล้ว เพื่อนบอก คนไม่สำคัญ
งงเลยไอ้เหี้ย
เอา
กูกูมีกุญแจไอ้ร้านขายเสื้อผ้าเปิดแล้วไง
โอ้โหรัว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 
โอ้ย ส่องส่องส่องชุดกูหน่อย วิ่งดิ อุ้ย โอ้เต็มหน้ากูเลย เอือ
เออเดี๋ยวไปช่วยป้อมก่อน
เนี่ยมันมีใครวะ
แอะโดนหักคอไปแล้ว
ไอ้เหี้ย first aid อยู่ไหนเนี่ย
First aid อยู่โบสถ์อะเห็นโบสถ์เห็นอยู่ในโบสถ์
เออนี่ไงเจอละ
พวกเองอยู่ไหนบ้างวะ ขึ้นขึ้นมาโบสถ์ได้ปะ เฮ้ยพวกนายอยู่ไหนกันเนอะ
อ๋อเจอละ
อยู่คอกม้า
เออนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
คอกม้าเหรอ
นั่นเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ
เออ
พี่เอาเอา
นี่เนี่ยเนี่ย first aid อยู่นี่
สกู
first aid อยู่นี่
นี่นี่นี่
เออนั่นแหละ
ชุบชุบให้ชุบให้ชุบแล้วชุบแล้ว
เอา
โอเค
หาไฟแช็กมาดิไฟแช็ก เอ้ยไม่ใช่ ไอ้ที่จุดไม้ขีดอะ
ขีด ตรงศพกูตายอ่ะมีอยู่
ไม้ขีดอะ
เฮียแล้วละ
ศพตายตรงไหนวะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จุดเลยจุดเลย
โอ้มันข้างอีกแล้ว
จุดจุดจุด
เดี๋ยวเราช่วยมันกันยิง
สวัสดี <chuckles>
หก
โอ้โหมันวิ่งแบบจ้วงจุดจุดมากเลยอ่ะ มันรูดมันเอารูนอะไรมาวะ
ฮะ
<laughs> ลุ้นเปิร์ยี่สิบ
ไป
อ่ะเหลือกี่เล่มแล้ววะเนี่ย
ไปไปร้านปืนร้านปืนน่าจะขึ้นแล้วมั้ง
โอ้ยเหลือเหลือห้าเล่มอ่ะตอนเนี้ย
ร้านปืน
ร้านปืนขึ้นยังขึ้นร้านปืนอ่ะ
ลองดูดิ
โอ้โหแม่งหมดหลอดกู ส่องไม่ตายเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมันยิงกูมันเอากูไปอีกแล้ว อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ป้อมอยู่ไหนวะ
โดนอีกแล้ว
แล้วมันคังไรซาดกูอยู่ไงเนี่ย
เอ้ยกูไปช่วยป้อมก่อนกูช่วยป้อมก่อน
กูอยู่คอกม้าอีกเลยเฮียไม่ไม่จบกับคอกม้า
เออเออเดี๋ยวไปช่วย
first aid first aid อยู่ตรงหน้ากูเลยเฮีย ไม่จบกับคอกม้าจริงๆข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ้าเล่นรู้แล้ว
เออ
ใครตายอีกวะไปช่วย
เออผมเอง
ไปไปไป
ถือ first aid ด้วย
กูรำคาญผีตัวเล็กเนี่ย
อืม ไหนว่าร้านปืนวะ
เนี่ย
โอ๊ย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 ขู่กูใหญ่เลย
ไม่กูจะไม่ไปนรก
โอ้ไม่รำคาญจัดอะผีตัวเล็กอะ
อืม น้ำมันอยู่นี่ ร้านปืนอยู่ไหนวะ ร้านเหล้า โอ้โหเพื่อนเพื่อนวิ่งแบบจุกมากเลยอะ
อ๋ออยู่นี่อ๋อ
เดี๋ยวไปช่วย
ไม่มี first aid โอ้เจอละ
แล้วหนังสือเผาหนังสือบ้างยังเฮ้ย
ไม่รู้ถามเพื่อนดิ เออมันข้างอีกแล้วว่ะ
ตอนนี้เหลือเหลือที่ไหนบ้างเนี่ยกูจำไม่ได้ประเด็นอะ
ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันวิ่งมานู่นแล้ว
เพื่อนมัน เฮ้ยมันได้หนังสือมาปะ
ร้านธนาคารอ่ะ
โดนเอา first aid มันขวาง
เอา
โอ้ยมันจับเพื่อนไปแล้ว อื้อหือคอหักเลยเพื่อนเอ้ย
คือกูกูกุญแจที่กูมีอะกูเปิดไปหมดแล้วอะ
กูก็เปิดหมดแล้ว
ก็เลยแบบ ถ้างั้นดีกว่าเพื่อนนะดิ เอ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่วะ
แล้วหนังสืออ่ะ
เพิ่งโดนจับหักคอไปเมื่อกี้
ก็หนังสือนั่นแหละกูอยากรู้ว่าเหลือที่ไหนตอนเนี้ย บูชายันได้ที่ไหนบ้างตอนเนี้ย
เหรอ
ไหนวะเพื่อนไม่เห็นศพเพื่อนเลยวะ
มันกำลังอยู่ในภพภูมินรกอยู่
ครับ
อ้า เออ
อะไรวะ
เออ
เพื่อนอยู่ไหน ผมมันข้างอีกแล้วหาเพื่อนไม่เจอตอนเนี้ย
มัน นี่ไงใต้ดินใต้ดิน
ใต้ดินคือ
เอาใต้ดินบูชาไปแล้ว
เหลือที่ไหนวะไอ้เหี้ย โอ้ยโดนยิงโดนยิง
อันนี้ไปด้วย
สงบสักทีไอเวน
ไม่ไม่เพื่อนอยู่ไหนตอนเนี้ยเพื่อนมัน ไปตายตรงไหนมันมันไม่คันเฮ้ยนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วอยู่เหมืองอยู่เหมือง
ใคร
อ๋อเรื่องเรื่องเมืองเหรอ หรือยังไง
ใครมีกุญแจเหมืองอะ
เพื่อนน่ะดิ มันหาเหมืองไม่เจอเปล่า
เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อน
เนี่ยเพื่อนอยู่นี่สัตว์ยืนอื้ออยู่สัตว์เอ้ยเพื่อนยืนอื้ออยู่
ใครวะ
ยืดอื้อ
อยู่ตรงจุดเกิดอ่ะ
เฮ้ย
ทุบยังอะ
เฮ้ยโอ้
ไอ้เหี้ยเพื่อนยืนอื้อเฉย
เอื้อ แอะ
ไอ้สัตว์อะไรของมันน่ะไปไหน
ไหนอะเอ้า
เหี้ย
หมดแล้ว
โอ้กูรำคาญผีตัวเล็กว่ะ อ้าวเหี้ยกระจกแตกแล้วว่ะ
โอ้
เวิร์ดเอ็ด
กระจกแตกไปเท่าไหร่อะเพื่อนอะ เพื่อนเอ๋อแดกไปแล้ว
ทำไมอ่ะมันยืนค้างเหรอ
เออมันไม่เอาอะไรแล้วมั้งนะมันก็ทิ้งกุญแจให้เพื่อนดีวะ สัตว์เอ้ย
ที่ขีดครั้งนี้เต็มเลย
รู้มันแต่มันเหลือตั้งสี่เล่มเลยนะเว้ย จะไม่เจออะไรเลยเหรอ
เฮ้ย โอ้โหมึงมาข้างอะไรตอนนี้
ตายแน่เลยกูว่า เออเออ
เดี๋ยวเข้ามา
ฮะ เพื่อนตายยัง
เพื่อนยังไม่ตาย
แล้วมันทำอะไรอ่ะ พยายามหาห้องอยู่แต่หาไม่เจอมันอยู่ไหนบ้างอ่ะ
กุญแจมันอยู่กับเพื่อนอะประเด็นอะ
หรอ
เออโอ้โอ้โอ้ช่วยกูก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ยช่วยด้วย กูตาย
ตายอยู่ไหนอีกอะ
เนี่ยมันเหลือห้องไหนอ่ะ
โอ้สมุด สมุดตกว่ะอยู่ตรงโบสถ์
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว มาหรือเปล่า น่าจะเออไปมาเออแป๊บนึง อยู่โบสถ์อ่ะเดี๋ยวขึ้นไป
สมุดตกอ่ะ
ยังไงดีป้อมหาห้องไม่เจอเลยมันอยู่ไหนบ้าง
ไปโบสถ์ก่อนแล้วกัน
โอเค เออ ไปโบส
นี่ไงมันถือสมุดกันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ก็ใช่ไงกูทำทิ้ง
ก็สมุดของแบงค์ไง
ก็สมุดของกูหมดเลยเออ
สองตัวเลยอ่ะ
สมุดของกูหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูตายอ่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
เอ้ยตรงโบสถ์อ่ะ
งั้นใครจะเผา
เออ
เขา ยังไงเนี่ย มันอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาปุ๊บก็หายปั๊บเลยอ่ะกูบอกเลย เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ป้อมเทน้ำมันเอาเฮียแล้วมา
เอาก็บอกอยู่
เออ
เหี้ยกูอยู่ไหนวะ
เออ
เอ้ย
เหี้ย ก็บอกอยู่มึงเทปุ๊บชิบหายปั๊บเลยอ่ะกูบอกเลย
<laughs> ชิบหายปะ
แล้วเพื่อนเราทำอะไรอยู่วะ
กูไม่เห็นเพื่อนมันตายเลยนะตอนเนี้ย
เพื่อนมันเดินเอ๋ออยู่ เดี๋ยวไปชุบก่อนไอ้เหี้ย ปล่อยผีมาอยู่ข้างบนนี่แหละ
กู อยู่ตรงบ่อบ่อน้ำอ่ะ
เออ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อยู่ไหนวะเนี่ย
แม่งเอ้ยขวดกูใหญ่เลยเหี้ย โอ้ยกูหมดกูหมด
เฮ้ยตรงเหมืองตรงเหมืองบูชายันได้นะ
แต่กุญแจไม่มีกุญแจอยู่กับเพื่อนก็บอกอยู่
อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันก็อันนี้หน่อยสิ
กูอยู่ตรงเหมืองอะ
ไปช่วยไป กูเชียนได้นี่ โอ้กุญแจเหมืองไม่มีว่ะ
กุญแจมือเพื่อนก็บอกอยู่เหี้ย
โอ้ไม่ผ่านนะเนี่ยไอสัตว์ โคตรเฮี้ยเลย
ไปเอา first aid มา
เฮ้ยไอ้ชิบหายยิงกูเออ
โอ้รำคาญผิด
แบงค์เหลือเองคนเดียวแล้วเนี่ย
โดนไล่ข่วนนะดิ ไอ้เหี้ยหมดแล้วอะไฟฉายอะสัตว์เอ้ย
คือมันเหลือเล่มสุดท้ายอยู่กุญแจมันอยู่กับเพื่อนอ่ะเข้าใจไหม
เออ
แล้วเพื่อนเราเดินไปไหนแล้ววะ
โอ้ยมึงอย่าข่วนกูเยอะไอ้เหี้ยเอา สัตว์เอ้ย
ล้ม จบเลย
ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยเพื่อนแม่งเล่นเหี้ยจังวะ
โดนจับลักคอทีเดียวหายไปเลยเหี้ย
มึงไม่ช่วยกัน เออ ไอ้เหี้ยด่านนี้แม่งผีตัวเล็ก เหี้ยน่ารำคาญมากอ่ะบอกเลยสัตว์เอ้ย
มันส่องตายยากด้วยแหละเหี้ยมันมันวาร์ปมันวาร์ปได้
เออ มันวาร์ปด้วยอ่ะเออ ต้องทีมงานคุณภาพขนาดไหนวะ
เป็น
อ๋อโอ้เพื่อนยืนอื้อสัตว์ อยู่ตรงป้ายเนี่ย
ไหน ไหน
เนี่ย
มันเกิดไง
ยืนอื้อ
ไหนไหนป้ายไหนวะ
ไปไหลหน่อยจะดู
เนี่ย เอาเพื่อน
แล้วประเด็นนะผีมันไม่เห็นเหรอวะ
เออมึงดูมันยืนอื้อขนาดนี้ โอ้โหพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วตายแน่มึง เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เฮียนเกียน เอาคุณรู้จุดบักแล้ว
เฮ้ยไม่มันไม่อยู่หรือเปล่ามันไอมันเน็ตตัดหรือเปล่า
ไม่ยังอยู่เอามึงลองดูรายชื่อผู้เล่นดิยังอยู่
นะวะ เอ้า
เฮ้ยกูรู้จุดบักจุดบักแล้ววะ
อะไรอ่ะ เอ้าเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วเอ้า เอ้าอะไรวะ
<laughs>
ไอ้เฮียมาหลอกให้กูดีใจ
ไปไหนวะ
มันโดดข้ามป้ายไปอะ อะไรเนี่ยแล้วผีไม่เห็นได้ไงอะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เออ หรือเป็นเพราะมันไม่ทำอะไรวะก็เลยไม่อยากทำ
เฮ้ย
โอ้เพื่อนมึงกักกุญแจแล้วยังทำอย่างนี้อีก
ไหนไหนไหลดี
เอาจริงดิ
ทำไงดีวะ ออกไหมหรือไงกลัวแม่ง
ไม่รู้ว่าดูดูอาการมันหน่อยมันทำอะไรอ่ะมันขยับนั่นอ่ะ
ขยับเหรอ
เออมันเนี่ยมันขยับไปหนุ่มแล้วเห็นปะ นั่นไงไปละ
ออกแล้วมันออกแล้วเฮียมึงสเต็ปเดียวกับไอ้เฮียนั่นเลย สัตว์เอ้ย
ไม่นะ
โอ
เออ้ คราวนี้เราโดนอะไรอ่ะ โห
อ้าวทำไมไม่โดนเหมือนเดิมเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือน เอ๊ะ
หมดไปแล้วเหรอ
เหยียดแค่ดื่มเหล้าโชว์ โอ้โห ศพ
เค ศพนอนเกลื่อน
<laughs> สามคน
ไม่ไม่ประเด็นคือไม่ง
เออ
แค่ดอกเดียวอ่ะ
อ่ะ เออแล้วแล้วส่วนส่วน
อะไรดีอะไรดีอะไรดีดูด้วย
ส่วนสม
กูกูขำว่ะไอ้แบงค์ไปตายอยู่ตรงโต๊ะอาหารไอ้ป้อมตายอยู่กลางเก้าอี้ส่วนกูตายตรงไอ้นี่แล้ววะตรงพี่บูชายันไอ้สัตว์
เออ
แล้วแบงก์อะตายอยู่นอกบ้านอะ
สัตว์เอ้ย
แบงค์ตายอยู่ตรงโต๊ะอาหาร
แกป๊อปอะนะ
เออ ไอเคียวตายอยู่ข้างไอ้นี่เลย ข้างล่าง
<laughs> เล่นกากจัดถึงผีถึงกับต้องชิวดื่มเหล้าอ่ะ
เออเล่นกาก
เออเหี้ยแบบมันมันชิลเกินไปอ่ะ
แม่ปืนยิงเราจำสแกร์ไม่ใช่เหรอ
เออ โอ้ยเหี้ยจัด ดื่ม
<laughs>
คือดื่มเหล้าโชว์แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
แบบน้ำจิ้มเกินอ่ะ
Fancy a cuppa? Die, bitch.
โอ้อะไรครับเนี่ย
ปราบไม่สำเร็จ
ใช้ perk ไหน วะ
Shall we?
ฮะ
ฮะ
Enough already.
ว่ามันใช้ perk อันล่างสุดไอ้
ที่มันฉายให้แบบไอ้ นี่เหรอมันกลัวเหรอ
Time to end this.
มันไม่ไม่ที่วิ่งรัวๆวิ่งเร็วมากเลยนะ
หรือว่าไง
ชอบหลบหลีกเปล่าวะ
เราต้องดูอ่ะตอนก่อนมันเริ่มเกมเราอะไรมา มันจะมีขึ้นอยู่ตรงชื่อเราอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันแบบมันจุกไวมากเลยนะ
หมายถึง
อ่ะพอก่อนไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตอนเย็นเอาน้องซับมาเล่นด้วย
หรือจะพอก่อน
จะได้คุยกันง่ายหน่อยว่าจะทำอะไร
เออ อ๋อก็ได้
มากี่โมงอ่ะแบงค์มากี่โมงอ่ะ
สี่ทุ่มล้าน
แบงค์มาสี่ทุ่มเหรอ
เล่นได้นานปะล่ะ
ก็นานอ่ะ กี่โมงก็ได้อ่ะพรุ่งนี้ผมหยุดอ่ะ
กูไม่นานนะ
อ๋อเล่นไอ้ป้อมมา
กูเปลี่ยนเวรแล้วไง
อ๋อคือวันนี้เล่นได้